สวัสดีเจ้ามาปะกันทำแล้วกับรายการวิถีบ้านๆสไตล์หนุงหนิง วันนี้หนิงจะพาทุกคนไปยะลาบหมูเจ้า ไปติดตามกันเลย มาพอครัวพักของเฮาก่อนเลยเจ้าว่ามีอะหยังพ่องเนาะ ในส่วนของผักไส้ลาบเจ้า ผักไส้ลาบก็จะมีผักไผ่หอมดวนเนาะ มีหอมป้อมใบหอม ครัวกับกันนักกะหลายนะเจ้าเต็มขันโตกไปหมดเลย มีถั่วฝักยาวมีแตงมีมะเขือนะเจ้า มีกะหล่ำมีใบเพียพาน มีผักหวานแค่น้อยมีผักหวานใบมะยมนะเจ้าตั้งเพ่เป็น สะเดามาเลย ล้ำนะเจ้าตีสำคัญนี่เจ้าเขาใส่วันนี้พริกลาบแบนจัดล้ำเจ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะเจ้า ไปเขาไปก้นลาบด้วยกันเจ้า ลาบจิ้นกันก่อนนะเจ้า จิ้นหมูงามๆเวลาลาบกับใส่เลือดไปด้วยนะเจ้า ลาบเรียบร้อยละเดี๋ยวมาพอคั่วเครื่องในกันก่อนเจ้า คั่วเครื่องในเจ้ามีไส้มีปอดมีตับ มีหนังเหียน้อย เอาใส่กับลาบหมูเนาะ เขาจะใส่พริกลาบนะเจ้า นี่พริกลาบของเขา ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็ก้นนะเจ้าก้นให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวเขาจะใส่เครื่องในต่อเจ้าถ้าพริกเข้ากับจิ้นดีแล้ว ก้นพริกกับจิ้นเข้ากันดีแล้วนะเจ้า คั่วเครื่องในดูนักขนาด ใส่ลงไปเลย ลาบจิ้นนี่ใส่เครื่องในนักๆเหมาะนะเจ้า ใช้เวลาสักหน่อยนะเจ้าก้นกว่าจะเข้ากันเนาะ คลุกเข้าเข้ากันดีๆเจ้า ก้นลาบแล้วนะเจ้ากำนี้เขาก็จะใส่ครัวพักไปเลยเนาะ ผักไผ่หอมดวนหอมป้อมใบหอม ใส่ด้วยกันนี่หมดเลยเจ้า ก้นแหมกำก็จะเอาไปคั่วแล้วนะเจ้าบะกินดิบ เอามาคั่วนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะใส่น้ำมันไปเห็นน้อยหนึ่งหมูจะได้แบบติดกระทะเนาะ นี่ใส่น้ำมันเยาะกลางไปเลยเจ้าเยาะกลางเยาะหิม ไก่สุกแล้วนะเจ้าเดี๋ยวคั่วตัวกันแหมสักกำหนึ่ง เดี๋ยวมาจิ้มด้วยกันเจ้า เรียบร้อยแล้วนะเจ้า คั่วลาบหมูเฮา เดี๋ยวไปตักใส่จานกินข้าวด้วยกันเนาะ เรียบร้อยแล้วเจ้าลาบหมูเฮานี่คั่วผักนักสุดๆมากินข้าวด้วยกันนะเจ้า มันเหมือนกินเตี่ย พริกลาบพริกลาบกับพริกลาบแบรนด์จัดล้ำของเราเองนะเจ้ากระปุกละสามบาทอ่ะนะกินข้าวกันเนาะ อืม ล้ำ แตง อืม ล้ำแต่แต่เจ้า ผักไผ่หอมด้วนกันนะ เสร็จแล้วมาเลย มันจะมันๆน่ะแล้ว กลิ่นล้ำ นี่ เอากำข้าวแนบไปเลยนะกินลาบหมูนี่ต้องเอากำข้าวแนบเนี่ยเหมาะ นี่ อืม มากินข้าวด้วยกันเจ้า ผักเพียพานก็มีนะเจ้ามีสปะมีหลายอย่างเนาะ ใบมะยม ผักหวานน้อยหนึ่งนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการวิถีบ้านๆสไตล์หนุงหนิงให้ตัวนะเจ้าสวัสดีเจ้า